มากับอีกพระเอกหนุ่มครอบครัวเมื่อเอ๋ป๋อนัดเจอกับเพื่อนเอมี่ หนิง สำหรับป๋อณัฐวุฒิกับภรรยาคนสวยเอ๋พรทิพย์ ถ้าใครที่ติดตามคู่นี้จะทราบกันดีว่า แม้ว่าเอ๋กับป๋อจะมีทายาทเป็นลูกชายด้วยกันถึงสองคน แต่ว่าก็ยังคงความหวานเหมือนเดิม ดูแลใส่ใจกันเป็นอย่างดีเสมอต้นเสมอปลาย รู้ใจกันทุกอย่างมีโอกาสพิเศษอะไรก็จะมีการเซอร์ไพรส์ให้กันตลอดเลยส่วนเอนั้นอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าเข้าวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีแล้ว มีเพื่อนมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือสาวเอมมี่กลิ่นประทุม ที่ถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ รู้ใจกันแทบทุกอย่าง เมื่อก่อนนั้นทั้งสองคนไปเที่ยวด้วยกันตลอด มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากที่ต่างคนก็ต่างมีครอบครัว ก็ทำงานกันอย่างรัวๆ เลยทำให้แฟนคลับไม่ค่อยเห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกัน หรือว่าไปเที่ยวด้วยกัน อย่างที่ผ่านมาก็ยังคงติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าล่าสุด เอกับเอมมี่ก็มีเวลาตรงกัน และนัดเจอกันเม้าท์มอยตามเรื่องของผู้หญิง นอกจากนี้ยังมีเพื่อนสาวคนสนิทอีกคน มาร่วมวงด้วยนั่นก็คือหนิงสรัญญฉัตร แถมเอยังพาป๋อไปร่วมด้วย โดยในไอจีของสาวเอมมี่ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมทั้งสี่คนพร้อมแคปชั่น สิบเก้า ปีแห่งความผูกพัน ต่อมาเอก็ขอโพสต์บ้าง แล้วอย่างที่ทราบกันดีว่า ผู้หญิงเวลาที่นานๆทีเจอกัน จะมีเรื่องเล่ามากมายที่อยากจะเอาออกมาแชร์กัน งานนี้เอเลยโพสต์ภาพรัวๆ พร้อมทั้งแซวป๋อด้วยว่า นานๆกว่าจะได้นัดเจอกัน ถ่ายรูปรัวๆไปเลยนะ นัดยากนัก ส่วนสนทนาก็รัวเช่นกัน ไม่มีใครฟังใคร เปลี่ยนเรื่องแบบไม่นัดแนะ สงสารพี่ป๋อ งานนี้ทำเอาหนิงเข้ามาแซวป๋อว่า พี่ป๋อก็ต้องหัด skill ฟังไว้ทันนะคะ นอกจากนั้นป๋อก็ยังเข้ามาตอบว่า เหนื่อยมากวันนี้เหมือนวิ่งหนึ่งร้อยเมตร แล้วหนิงก็เข้ามาตอบอีกครั้งว่า ได้ออกกำลังกายหูและปากไง แหมแหมค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ป๋อสาวๆก็อย่างนี้ล่ะค่ะ มีเรื่องให้เมาท์มอยกันอย่างไม่มีเบื่อเลย มีครอบครัวแล้วก็ต้องทำใจหน่อยนะคะหนุ่มป๋อ